ครับ สวัสดีครับ ผมโพล แมงเต่าทอง ชาแนล วันนี้ จะพามาดู ความคืบหน้าขององค์ปู่ ปาริจิตนาคา ความรวดเร็วในการทำงานของช่าง คืบหน้าไปได้มากนะครับ ดูหางขององค์ปู่ท่านดีๆ จะเหมือนอะไร ใครคิดอะไรในใจ พิจารณาดูเอานะครับ
พูดน้อยๆเนียนเยี่ยมแม่ๆ เฮ็ดกีฬาก็งาม
งานศิลป์ ถือเป็นศิลปะ ที่สำคัญที่สุด ของไทยเรา มีการสืบสานมาตั้งแต่โบราณไม่มีใน ตำรา มีแต่ในจิตวิญญาณของ ผู้ปั้นผู้คิดผู้ทำ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก FC ทุกท่าน เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ แมงเต่าทองด้วยนะครับ